วิดีโอนี้รีวิว Acer นะครับ Acer แสง 2,700 ลูเมนราคา 1,900 บาทนะครับ มีช่อง HDMI ด้วยนะครับตัวนี้ ลงขายในราคา 1,900 บาทนะครับ เครื่องฉาย Acer หลอดยังใช้งานปกติอยู่นะครับ หลอดยังใสๆยังสภาพดีอยู่นะครับ เครื่องนี้ลงขาย 1,900 บาทนะครับ ราคา 1,900 บาทรวมค่าจัดส่ง เอาไปฉายร้องคาราโอเกะดูหนังในบ้านนะครับ เครื่องนี้ถ้าเอาเหมาะ ถ้าไปฉายหนังกลางแปลงไม่ควรเกิน 4 หรือ 5 เมตรนะครับ ภาพสวยภาพคมอยู่นะครับ แต่ว่าแสงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แสงจะประมาณฉายได้ประมาณ 5 เมตรนะครับ นะครับพานาตัวนั้นก็ขาย 3,900 นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สนใจก็ทักมา เนี่ยพานาตัวนี้นะครับ มีหน้าปัดปิดด้วย Acer ตัวนี้มีแถมสาย VGA นะครับ กับปลั๊กไฟนะครับ สายไฟ AC รีวิวอยู่นี้จอประมาณ1 เมตรครึ่งนะครับ ขนาดภาพตอนนี้ประมาณ1 เมตรครึ่ง สนใจทักไลน์มาที่เบอร์ 0864276581 นะครับ โทรได้ด้วยไลน์ได้ด้วยนะครับ ราคา 1,900 บาทก็ถูกนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ทุกวันนี้ขายของแพงไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ต้องขายราคาถูกๆ แบรนด์สินค้ามือสองราคาถูกนะครับ เครื่องฉายเครื่องนี้มันมาแบบมีดาวนะครับ ชิปเสีย ผมเปลี่ยนชิปให้เรียบร้อย แล้วก็เช็คสภาพหลอด แล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นนะครับ โอเคนะครับ สนใจทักแชทมา ทักไลน์มา 0864276581 ขาย 1,900 บาท